ตกมาอีกแล้วครับ ตามพยากรณ์อากาศ นะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกห้านะครับ พิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านดอนติ้วนะครับตำบลกาปู อำเภอพยัคฆภูมิวิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับฝนได้ตกลงมานะครับ ก็ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีลมนะครับมีลม มีลมมาเล็กน้อยอ่ะ วันนี้ทันเหตุการณ์นะครับ พักเที่ยงพอดีนะครับ พากันกินข้าวเสร็จก็ นะครับเอา เต็นท์นะครับที่พักนะครับเอาลงนะครับเพื่อไม่ให้ลมนะครับพัดเหมือนวันก่อนนะครับเพราะว่า ได้ประสบการณ์จากวันก่อนแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ พายุเข้านะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับถึงวันที่สิบเก้านะครับ แต่ก็ ช่วงวันที่สิบห้านะครับตกมานิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ได้ตกลงมาอีกนะครับ รอบบริเวณนะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับที่ฝนได้ตกลงมานะครับให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ใบหญ้าให้ มีความเขียวขึ้นมานะครับปีนี้ฝนดี นะครับ ฝนจะตกตลอดนะครับแต่ไม่รู้ปลายปี จะเป็นยังไงนะครับอืม นี่ก็ลมนะครับ ลมก็ แรงพอสมควรนะครับ อืม ขุดก็ ยังไม่เสร็จนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับก็เจอฝนสองรอบแล้วนะครับที่หนักๆหน่อยนะครับ น่าจะ ยาวถึงค่ำเลยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้อง ดูต่อไปนะครับ วันนี้ก็ <laughs> ทำหน้าที่รายงานพยากรณ์อากาศไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ พอดี ช่างศูนย์นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่นะครับไฮดรอลิก นะครับกรองอากาศ น้ำมันตัวเดินนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ จอดพักกินข้าวพอดี นี่ อยู่ใต้ร่มต้นไม้นะครับก็อันตรายเหมือนกันแต่ว่าต้นต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเป็นต้นประดู่ ถ้าลมแรงมาจริงๆก็ต้อง นี่แหละครับ อยู่ในรถนะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่มี ฟ้านะครับมีแต่ลมกับฝนนะครับ พายุน่าจะ ถึงวันที่สิบเก้าหรือเปล่านะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ ติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะตกทั่วอยู่นะครับ ตกทั่ว นะครับขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ